สวัสดีตอนเย็นครับผม นะฮะ วันนี้ผมทำ แปลงปลูกผักนะแบบเพอร์มาคัลเจอร์ นะครับผมนะ วิธีการก็คือ ขุดหลุม ลึกลงไป ประมาณ 60-70 เซน นะครับผมยาวเมตรครึ่งนะฮะผมขุดอยู่หลายวันมากนะครับดินกองใหญ่เลยนะฮะ ทีนี้ผมเอา กิ่งไม้นะฮะในรั้วบ้านที่ผมตัดกองไว้เนี่ยเอามา เรียงลงในหลุมนะกิ่งใหญ่อยู่ด้านล่างนะกิ่งเล็กอยู่ด้านบน นะฮะ แล้วก็ทับด้วย ไผ่นะฮะเพราะผมตัดไผ่มีไผ่เยอะเอาไผ่มาเรียงกันทั้งใบไผ่ทั้งลำไผ่ นะครับผม เสร็จแล้วก็ราดด้วยจุลินทรีย์จาวปลวกซึ่งผมราดไปแล้วนะจุลินทรีย์จาวปลวกนี่ผมทำให้ อยู่ในบ้านเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม นะฮะแล้วผมก็เอาถ่านไม้นะซื้อถ่านไม้มา1กระสอบ150 บาท นะครับผมเอามาแช่ในจุลินทรีย์จาวปลวกเพื่อให้ตัวถ่านเนี่ยนะเพื่อให้ในเนื้อถ่านซึ่ง มีช่องห่างเนี่ยดูดซับจุลินทรีย์จาวปลวกไว้นะแล้วค่อยๆปลดปล่อยออกมา ในจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยจะมีเชื้อรา ไมคอร์ไรซานะครับผมซึ่งจะทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี นะครับผมนะฮะ เอาถ่านปิดทับหน้า นะแล้วก็เอาดิน ที่หมักไว้แล้วลงด้านบนแล้วก็จะปลูกผักได้เลยดินผมหมักไว้นานละนะฮะ นะครับผมนะฮะ อันนี้ดินผมหมักไว้ในอ่าง และการปลูกผักในอ่างสูงๆอย่างนี้จะมีข้อเสียก็คือ ต้องรดน้ำบ่อยเธอจะแห้งเร็วมาก <laughs> ถ้าขาดการรดน้ำเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้นนะอย่างผมปลูกฟักทางโน้นนะผมลืมรดน้ำ 3-4 วัน นะ เถาฟักนะตายเลยครับผมนั่นเห็นไหมครับนะ <laughs> ฟักยังไม่ทันแก่ดีนะเถาตายละนะฮะก็เลยเปลี่ยนหลุมใหม่เป็นเพอร์มาคัลเจอร์นะฮะอ่านดูแล้วบอกว่า ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะไม่ต้องเติมปุ๋ยบ่อยเพราะว่า ต้นไม้ที่ ฝังไว้ในดินเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือสะสมธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมนะอาหารหลักก็ NPK อาหารรองก็พวกแคลเซียมแมกนีเซียมนะฮะ แล้วก็อาหารเสริมพวก เหล็กพวกสังกะสีพวกทองแดงอะไรต่างๆทั้งหมดพืชนี้ต้องการฐานอาหารทั้ง13ชนิดนะครับผมในการปลูกนะฮะ การให้พืชลงดินเนี่ย จะทำให้รดน้ำน้อยลงนะเพอร์มาคัลเจอร์บอกว่าไม่ค่อยต้องรดน้ำนะ <laughs> ผมก็ เลยทำนะฮะ นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะตักดินใส่ให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยนะฮะแล้วก็จะเอาเมล็ดพืชหว่านเลยนะฮะ แล้วจะค่อยมาอัปเดต ผลของหลุมเพอร์มาคัลเจอร์ว่า ดีจริงหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าเปิดดูใน YouTube เนี่ยเขาว่าดีจริงนะครับผม อันนี้ก็คือการทดลองนะฮะ ทดลองเรียนรู้ลงมือทำนะฮะให้เกิดอาหารในครอบครัวให้เกิดความสุขในครอบครัว ให้เกิดสุขภาพของครอบครัวด้วยครับผมสวัสดีครับ